นี่นะครับ คุณโซเฟอร์คนดีคนหล่อคนเพียบพร้อมคุณต้องกินให้หมดนะฮะ
ครับ ล้างจบ เยอะมากเลยนะ
เธอก็กินสิเธอทำงานมาค่ะเธอมันอร่อยมากเลยนะเว้ยข้าวไก่เกาหลีอะไก่ทอดเกาหลีอะเคยกินปะ
หนึ่งสองสามฮึบ
เวลาดูซีรีส์อะ
เขาต้องเวียนป่ะนี่
ไม่ต้องมันยังอุ่นอยู่เออ
ได้ป่ะ
อ่ะ
แทนที่จะแบบว่า
อ่ะ
เดี๋ยว ป้าต่างทาเปิดย่างดีได้เขาเปิดอีกคือเกา อันนี้คือนำเสนอเหรอ
ใช่ไงไม่เคยกินหรอไก่ทอดเกาหลีอะ
มาบุก4 ทุ่มนะครับ เราก็จะ
นี่
ไม่ใช้คำว่าเกรงใจเพราะว่า ไหนๆเราก็อาหารเต็มตัวแล้ว
โอ้ยจะแก้กินกี่โมงเออได้ได้ได้
เอาร้อนๆอยู่นะนี่
มันมีหลายอันนะมันมีแบบซอสเกาหลีแล้วก็เทอริยากิ เอ้ยนี่
วิอันนี้เป็นจะแซ่บกว่าว่ะ
เทอริยากิอันนี้
เผ็ดเป็นบอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เธอเรียกกี่แปลว่าเผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดเทอริยากิก็จะแบบ หวานหวานหน่อย
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อันนี้ก็มันจืด
ไม่ใช่มันมีซอสค่ะ นี่ไงซอสมันอยู่ในนี้
เลิกงานมาพี่น้องกับมันมากินเขาได้นี่
อันเนี้ยซอสเกาหลี
สนใจนี้สนใจนี้สนใจนี้
ก็อยากให้กินเยอะๆเห็นว่าทำงานมาเหนื่อย
จริงๆแล้ว ลดหุ่นมา2 วันแล้วนี่เมื่อคืนนี้ก็รู้สึกผิดกับร่างกายอยู่กิน
วันเดียวเองค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เดี๋ยววันเปิดวงใส่ชุดนั่งทำไมกับทีเนี้ย
อ่ะ
พี่น้องมาด้วย นี่นะครับไก่รอบดึก
เต็มโต๊ะเลยขอบคุณครับ
อาตีมกิน ในขอซอสหน่อย
อะไร
ซอสพวกอยู่เนี่ย
ไม่อันนี้มันคือเทริยากิมันราดแล้ว
เราใส่ไม่หรอ
อันนี้คือซอสเกาหลีจะราดอีกเหรอ
เพื่อความเผ็ดไง ไปนึงนะ
เอาชิมก่อน ถ้าโอเคก็ไม่ต้องราด ราดไหมล่ะ
ใส่นิดนึง
ลองนะฉันก็ไม่รู้ว่ามัน
อันนี้หนึ่งก่อนมันกลัวมันเป็นแบบ
อ่ะลอง
ดึงดึดพอ
อ่ะลอง
มันคือกับอะไรอ่ะ มันมากับอะไร
มันต้องมากับไก่นี้
อันนี้อร่อยใส่มาเลย
ใส่เลยนะ
มันเค็มๆดี ชืบ
อ่าซอสเกาหลีไป
เรียบร้อย
กินเข้าไป
เลือกง่ายมากอะไรกินข้าวพี่น้องดีดี
หิ
มาฝากทองวันนี้มาฝากทองที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะ
บ้านฉัน
มันมีกำแพงอะไรทางเข้าหมู่บ้านอะกำแพงใหญ่ๆที่มันยาวๆอ่ะกำแพงกันน้ำเหรอ
บ้ามีกำแพงอะไรวะไม่ใช่เรียบคลองประปา
อันนั้นคือกันนะคลองเหรอ
เออ
คอปลาปลาอ๋อ
กันน้ำเหรอเลือกไม่เป็นกันน้ำเฉย
ก็กันน้ำไงน้ำคลองไงคลองประปา
กำแพงมันสูงอ่ะ ถ้ากำแพงแตกเหรอ
ถังขยะด้วยปะ มันก็คงไม่แตกหรอก แหมเขาสร้างมาแล้วเนาะอยู่หลายปีแล้วเนาะ
เบิ้งพี่น้องคุณอ่ะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เธอกินขนมปังสังขยาปะ
โอ้ยมีแต่อ้วน
ก็กลัวเหนื่อยไงเห็นทำงานมา เอาปะเดี๋ยวทีให้ โอเค
เอาก็เอาแต่ปกติบ่กินเนี่ย
แล้วเขาไปกินดีท็อกเอาเหรอ
กลับไปก็กินทีสองแล้วกันเนาะ
จบ
พี่น้อง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แอปเปิล
อ่ะ
แอปเปิ้ล
นี่ผลไม้เต็มเลย
ผลไม้
แตงโมส้ม
เนี่ยเขาซื้อมาประชดเราหรือเปล่าวันถ่ายงานมันไม่มีขนาดนี้
ก็เห็นว่ามาจากงานไงรู้ว่าต้องหิวไง
อ๋อ คุณแม่เหรอ
เขานอนหมดแล้วค่ะเธอสี่ทุ่ม
หมู่บ้านนี่เงียบเนาะ
สี่ทุ่มครึ่ง5 ทุ่ม
อืม
ใครเขาจะอยู่คะ
ไม่ชี้พวกฉันคือแบบว่า สี่ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งคือกลางวัน อุ้ยแซ่บอันนี้แซ่บ
อ๋อเหรอนอนเช้าเหรอ
อร่อย
บอกแล้วว่าไก่เกาหลีอร่อย
อืม มันเป็นนัวนัว
ใช่
อืม
อ่ะ สังขยา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ก็พรุ่งนี้ก็จะไม่กินอาหารเย็นแล้ววันต่อไป
วันนี้ก็ตื่นสายๆเนี่ยมันก็เผาผลาญแล้ว
สายสตี้พรุ่งนี้เวิร์กพอยต์7 โมงเช้านะพี่เนาะ พรุ่งนี้รายการเช้าเที่ยงบ่ายสามรายการ
ดังจังเลยอะค่ะทำไมฮอตจังเลยคะเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะมันผลักมาอย่างเงี้ยคุณมันไงอ่ะ
อ๋อ ทำไมเดี๋ยวนี้ฮอตจังเลยอะคะเดี๋ยวนี้ไม่ว่างเลยอะค่ะ
รายการสดสามรายการพรุ่งนี้ก็เลยต้อง7 โมงเช้าแสดงว่าต้องอาบน้ำกี่โมงวันเนี้ย
เจอตัวยากมาก
6 โมง
6 โมงเหรอ
อืม
แต่โทษทีบ้านเรามันใกล้เวิร์กพอยต์อย่าเธอมันต้องตื่นเร็วมาก
ใช่ ใช่บ้านเธออยู่แถวนี้ใช่ปะล่ะ
เพราะบ้านเธอมันอยู่
อยู่เราอยู่ใกล้กันไงก็ฟิวเจอร์มันใกล้เวิร์กพอยต์
อันนี้ก็ใกล้ฟิวเจอร์หรอ
ใช่ ใกล้สิขึ้นทางด่วน
มันอยู่ฝั่งไหนวะ